ครูไม่ใหญ่เนี่ยอธิษฐานอยู่ เรื่อยๆ เกิดพบต่อไปให้บวชกันตั้งแต่สามเณรเลยตัวน้อยๆอย่ามาทางอ้อม ให้มาทางลัดเลย ชาตินี้มันมาทางอ้อมต้องเสียเวลาไปเรียนหนังสือ โอ้โหยาวนาน ตามสถาบันต่างๆเรื่อยมาเลยเนี่ยกว่าจะได้บวชต้อง วัยเบญจเพสเนี่ย เสียเวลาเรียน วิชาแต่ละวิชา ตรวจตราดูแล้วเนี่ยมันเหมาะสำหรับ ทำมาหากิน แต่มันไม่ใช่วิชาชีวิต มันเป็นวิชาชีพ เอาไว้เลี้ยงชีพ แต่ว่าไม่ใช่วิชาชีวิตที่ทำให้ชีวิตมีชีวา ปัจจุบันอยู่เป็นสุขตายแล้วก็ไปดี ไม่มีการสอนเรื่องปรโลกเลยในมหาวิทยาลัย ไม่มี ที่จะสอนควบคู่กันไปเนี่ย ระหว่างเศรษฐกิจกับจิตใจเนี่ยสอนแต่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เรื่องจิตใจนั้นไม่ได้สอน ว่าทำอย่างไรเนี่ยถึงจะไป ถึงจะดำรงชีวิตนี้อยู่ได้อย่างผาสุก ทำอย่างไรถึงจะรู้เรื่องความจริงของชีวิต ปรโลกมีจริงไหม นรกสวรรค์มีจริงไหม ทำอย่างไรไปนรกทำอย่างไรไปสวรรค์ ในสังสารวัฏเป็นยังไง หรือบรรพบุรุษหมู่ญาติตายไปแล้วทำไงจะสื่อสารกันได้เนี่ย ไม่มีสอน ไม่มีสอน นี่โอ้ก็จะได้บวชมาทางอ้อม นู่นอายุ25เบญจเพสกันไปแล้ว เสียดายเวลาอย่างเลย สู้ลูกเณรไม่ได้ โอ้โหอะไรขนาดนั้นมาทางลัด ไม่ต้องเสียเวลาเรียนทางโลกอะไรกันมากมาย มาถึงก็เรียนสุดยอดวิชาเลย วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทิ้งหมดศิลปศาสตร์18ประการไม่ต้องไปเรียน มาถึงก็เรียนวิชาธรรมกายกันเลย วิชาที่จะไปสู่พระนิพพานนั่นนะ โอ้โหมีบุญอะไรจะขนาดนั้น เรามาเกิดก็ขี่ควายออกบวชเลยนี่